ติดต่อกับทายาท
ใช่
เป็นยังไงมีการพูดคุยอะไรบ้างเขาติดต่อมาหรือว่ามีการติดต่อ
คือสำหรับตัวหนูเองอ่ะทายาทเขาติดต่อมาหาหนูโดยตรงเลยก็คือเขา ทักแชทมาที่เพจแล้วปกติหนูว่าไม่ค่อยอ่านอ่านแชทในเพจหรอกเพราะตอนหลังหนูขายทุเรียนขายอะไรมันก็จะมีแต่ลูกค้าเนาะหนูก็จะให้แอดมินดูแต่เหมือนคืนนั้นน่ะไม่รู้ยังไงก็ไม่รู้เราก็เหมือนแบบ มี sense หรือว่าจะเรียกว่ามี sense หรืออาจจะไม่ได้มี sense อะไรหรอกดันบังเอิญไปไล่ดูคอมเมนต์ว่ามีใครแบบมาอะไรบ้างแล้วหนูเหมือนหนูว่าจะรู้ว่าพอเวลามันมีประเด็นเรื่องอะไรแบบนี้คนก็จะชอบมาให้ข้อมูลหนูอยู่แล้วด้วยก็บังเอิญเจอนี่แหละเจอแชทของพี่ที่เขาอ้างว่าเขาเป็นหนึ่งในทายาทของอดีตไวยาวัจกรนะคะที่เสียชีวิตไปแล้วเขาก็อยากจะชี้แจงในมุมของเขาหนูใช้คำว่าอย่างนี้แล้วกันเนาะเพื่อความเป็นธรรมของเขาเขาเหมือนว่าตอนนี้มันมีแค่ข้อมูลแค่ด้านเดียวจากทางวัดแล้วดันเป็นข้อมูลที่หนึ่งหลวงพ่อให้สัมภาษณ์ด้วยแล้วก็ทนายเกิดผลออกมาพูดด้วยว่าเขาแบบปฏิเสธท้าให้ไปฟ้องเอาอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยากถ้าวัดอยากได้ที่ดินคืนอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าข้อมูลตรงนี้อาจจะคลาดเคลื่อนหรืออาจจะไม่ตรงจากจากเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นจริงๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาได้มีการแบบ
ค่ะ
<coughs> เขาเรียกว่าอะไรนะผู้จัดการมรดกเขาก็ได้โอนมอบอำนาจให้ทางวัดจัดการแล้วแล้วก็ส่วนจำจำนวนเงินสองล้านกว่าบาทก็คืนแล้วรถสิบเอ็ดคันก็คืนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็รู้สึกเออข้อมูลเนี้ยเป็นประโยชน์แล้วก็ประชาชนชาวพุทธเนาะหรือว่าพุทธศาสนิกชนที่ทำบุญกับทางวัดอาจจะยังไม่ทราบหนูก็เลยเอามาลงขออนุญาตเขาเรียบร้อยแล้วนะคะก่อนที่จะเอามาโพสต์แล้วเขาก็อนุญาตหนูก็เลยเอามาลงเพื่อให้เป็นข้อมูลอีกด้านนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูก็ไม่ได้ฟันธงแล้วก็ไม่ได้เชื่อใครว่าใครพูดจริงพูดเท็จ
ค่ะ ทางทางตัวของเขาเองได้ได้มีการตรวจสอบว่าเท่าที่เขาหาเจอคือเขาคืนหมดแล้ว
ค่ะ ใช่ไอ้ที่ที่หาเจอคืนหมดแล้วไอ้โฉนดที่ดิน
ค่ะ ค่ะ
ที่ไปค้นเจอก็คืนรถตอนแรกว่าคิดว่ามีหกคันแต่วัดบอกว่ามีสิบเอ็ดก็คืนแล้วก็เงินบริจาคที่หลวงพ่ออ้างว่าหลวงพ่อฝากคุณปู่เขาไว้เขาก็คืน ทั้งทั้งที่เงินอันเนี้ยไม่ได้มีหลักฐานอะไรด้วยซ้ำแต่มันน่าจะมีมันน่าจะมีเงินค้างอยู่ในบัญชีหรือว่าอะไรที่ธนาทางธนาคารอาจจะแจ้งไปทางวัดหรืออะไรหรือเปล่าตอนที่ก็ตรวจสอบกันก็เขาก็ยินดีคืนนะคะ
กี่ล้านนะคะตรงนี้สอง
สองล้านเจ็ด
สองล้านเจ็ด
แล้วก็คือเป็นเงินสดอันเนี้ยหนูก็เลยตั้งคำถามต่อกันแล้วกันจากเขาว่าโอเคในเมื่อเขาได้มีการแบบพยายามที่จะคืนหรือคืนแล้วบางส่วนด้วยซ้ำเนี่ย ที่ดินไปไหนตอนนี้ไปไหนเนาะเรายังไม่ได้รอทางวัดชี้แจงเดี๋ยวทางวัดเขาก็คงจะออกมาชี้แจงว่าอ๋อก็เข้าวัดแล้วแหละ
ค่ะ
ที่ดินไปไหนเงินไปไหนรถไปไหน
ค่ะ
อ่าว่าตอนนี้วัดได้จัดการแล้วหรือยังคณะกรรมการวัดได้จัดการแล้วเอามาเป็นศาสนสมบัติของวัดเรียบร้อยแล้วก็จะเคลียร์ไปตรงนี้ก็จะจบไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะตรงนี้วัดได้ได้มีการประสานมาที่คุณแพรรี่
ไม่ไม่มีเขาจะประสานมาหาหนูทำไม
เหมือนแบบอยากจะชี้แจงเลย
ไม่ชอบไม่ได้หนูหนูหนูว่าวัดเขามีทั้งคณะกรรมการมีทั้งทนายที่ดูแลวัดอยู่แล้วก็แค่เพียงหลวงพ่อบอกว่าพร้อมตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนหลวงพ่อเตรียมที่จะแถลงแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
จากตอนแรกที่ท่านบอกท่านขอปิดวาจาก่อนซึ่งน่าจะปิดไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมีประเด็นลากยาวไปแล้วมันแต่ละประเด็นมันค่อนข้างที่จะสร้างความเคลือบแคลงสงสัยก็แล้วกันเนาะมันเป็นเรื่องใหญ่ที่หลวงพ่อต้องออกมาชี้แจงหนูว่าท่านแค่บอกว่าท่านจะชี้แจงตั้งโต๊ะแถลงหนูว่าสื่อก็พอไปที่วัด ท่านไม่จำเป็นต้องมาหาไม่ต้องมาหา
ค่ะเขาเอ่อทางทายาทนะคะคุณกุ้งบอกว่ายัง ทางมีการประสานจากวัดมาที่ทายาทไหมคะว่ามีอะไรที่ยังไม่คืนอีกไหม
ตอนนี้ไม่มีนะคะไม่มีแต่ว่าที่อาจารย์หมีท่านแนะนำในรายการน่ะดีก็คือเอาอันนี้ไปสืบไปสืบทรัพย์ของคนตายว่ายังมีส่วนไหนที่ยังค้างอยู่อีกไหมไปสืบเลยเดี๋ยวก็รู้ไปสืบที่กรมที่ดินก็ได้ว่ายังมีส่วนไหนอีกไหมแล้วถ้าเห็นว่าที่ดินนี้มันไม่มีที่มาที่ไปมันมีพิรุธหรือมันน่าจะเป็นของวัดซึ่งเขาก็พูดในรายการยืนยันชัดเลยว่ายินดีคืน
อ่ะ อ่ะ ค่ะ คือเขาก็เป็นกังวล
คือยินดีมอบให้
ตัว
แล้วเขาก็ดำเนินการเองทั้งหมดนะที่จริงอ่ะคนที่ควรจะต้องช่วยเขา
ค่ะ
support เขาก็คือวัดเพราะเขาเป็นทายาทแล้วเขาก็ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรจากที่ดินอันนี้เลย
ค่ะ
กลายเป็นว่าเวลาจะโอนจะอะไรอย่างเงี้ยตั้งผู้จัดการหรือตั้งทนายเขาก็ต้องจ่ายตังเองอะไรเองอันนี้หนูฝากทางวัดหน่อยแล้วกันเนาะไป support เขาหน่อยก็แล้วกันถ้าอยากให้เขาดำเนินการอะไรเร็วในทางวัดในฐานะที่ก็จะโอนกลับมาเป็นของเราอะเราก็ไปช่วยเขาหน่อย
ค่ะ ค่ะตอนนี้คุณแพรรี่ยังมีประเด็นไหนที่ยังรู้สึกแบบสงสัยแล้ววัดแบบอยากฟังวัดชี้แจง
ที่ตั้งที่เขาคนทั่วไปตั้งคำถามเลยหลักๆเรื่องเรื่องแรกเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องพยาบาลโรงพยาบาลในวัดแล้วก็การรักษาผู้ป่วยเนาะที่จนถึงตอนนี้มันมีแค่คำบอกเล่าจากไวยาวัจกรคนปัจจุบันคือพี่สมพรใช่ไหมครับว่ามีเท่านี้เท่านี้อย่างที่อาจารย์ตินเขาถามในรายการโหนกระแสไปนั่นแหละค่ะเพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้มีหลักฐานหนูว่าอันเนี้ยหลักฐานนะต้องเอามาแล้วสื่อก็จะได้เอามาเป็นตัวแทนของวัดในการที่ชี้แจงเนาะว่าเนี่ยมันมีจริงๆอ่าหลักฐานผู้ป่วยเท่านี้เตียงเท่านี้ยาที่เบิกจ่ายเท่านี้งบประมาณเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเรื่องแรกเลยแล้วก็เรื่องที่ดินทั้งหมดที่
ค่ะ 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 ค่ะ
วัดต้องชี้แจงก็คือโอเคในส่วนที่ซื้อและทำอะไรที่มันเกี่ยวกับผู้ป่วยเกี่ยวกับโรงเรียนหนูก็บอกว่ามันก็ยังอยู่ในในเรื่องของสาธารณสงเคราะห์แบบที่อาจารย์หมีพูดในรายการเนาะแต่ถ้าอะไรที่มันมีส่วนที่ที่เขากล่าวหาจริงไหมเกี่ยวกับเรื่องโรงโรงโรงแรมอันนี้ก็พัดต้องให้คำตอบว่าเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องถ้าไม่เกี่ยวข้องก็ชี้แจงไปเลยว่าไม่ได้เกี่ยวข้องไม่มีมันเป็นแค่แค่คนที่อาจจะไม่ชอบวัดออกมาโจมตีกล่าวหาจริงๆวัดไม่ได้ไปทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงแรมอสังหาอะไรแบบนี้
ค่ะ
ก็จะดีกับหลวงพ่อทั้งหมดนะในความรู้สึกหนูเนาะเพราะว่าถ้าไม่งั้นมันจะมันจะเกิน มันจะเกินหน้าที่หรือกิจของสงฆ์แบบที่อาจารย์หมีท่านพูดถ้ามันเป็นเรื่องโรงโรงโรงแรมมันไม่น่าจะใช่แล้ว
ค่ะ
ทำแม่งแล้วแล้วมันก็เอ๊ะยังไงเพราะว่าภาพวัดเวลาหลวงพ่อท่านออกมารับบริจาคเราก็จะมองหลวงพ่ออ๋อท่านออกมาเพราะว่าผู้ป่วยรออยู่วัดพระบาทน้ำพุขาดแคลนสิ่งของขาดแคลนเงินบริจาคเงินซื้อยาซื้อ ซื้อแพมเพิร์สซื้ออาหารอะไรก็ว่าไปแต่ในขณะเดียวกันเอาอีกภาพหนึ่งทำไมวัดถึงมีที่ดินเยอะขนาดนั้นก่อนที่จะเอาเงินไปซื้อที่ดินทำไมไม่เอาเก็บไว้ในส่วนของการดูแลผู้ป่วยเป็นสำคัญก่อนที่สุด
ค่ะ
อะไรเงี้ยรอท่านชี้แจงดีกว่า
เรื่องเงินเรื่องรถอะครับ
ค่ะ
อ่าทายาทเขาได้บอกไหมว่าทำไมจะต้องเอาไปฝากไว้เยอะขนาดนั้นคุณแพรรี่เขาต้อง
อ่าน่าจะอันนี้นะที่เขากล่าวอ้างนะคะแต่จริงไม่รู้มันเหมือนว่าอดีตไวยานะคะ คุณคุณปู่วันชัยหรือเปล่าถ้าหนูจำชื่อไม่ผิดนะครับเป็นไวยาคนแรกของวัดที่เขาเหมือนว่าเขาก่อก่อตั้งมากับหลวงพ่อหมายถึงว่าไม่ใช่ก่อตั้งเขาทำงานมากับหลวงพ่อในยุคแรกๆในการดูแลคนป่วยเผาศพเผาอะไรด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะเป็นบุคคลที่หลวงพ่อท่านให้ความไว้วางใจไว้เนื้อเชื่อใจมากที่สุด ในยุคในยุคก่อนก็เลยก็เลยเอากล้าที่จะเอาเงินเอาอะไรไปฝากไว้เป็นคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจอะค่ะแท้จริงยังไงหนูไม่รู้นะคะ
เมื่อกี้ที่กุ้งโฟนอินมาเป็นยังไง
ค่ะ
ค่ะ
บ้างครับหลังจากที่ได้พูดคุยต่อจากแชทครับ
อ่าก็ไม่ได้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 มีสำหรับหนูนะหนูไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมเพราะไอ้ที่เขาชี้แจงมาในโพสต์ที่หนูเอาไปลงอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วเขาก็ตอบเฉพาะในส่วนที่เขารู้นะคะในส่วนที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องที่ดินมีสองพันไร่จริงหรือเปล่าเขาไม่รู้เขาก็รู้เฉพาะแค่ที่เขาไปสืบแล้วไปสืบไปค้นไปค้นจากห้องพักของปู่เขาที่เสียชีวิตแล้วเขาเจอมาแค่นี้เขาก็เขาก็เอามาแค่นี้แล้วโดยตัวเขาอะเขาก็แค่รู้สึกว่า เขาไม่ได้เป็นคนสร้างปัญหาเนาะเขาจะพูดทำนองนี้ว่าเอ้ยเราเป็นทายาทนะแต่เราไม่ใช่เป็นคนสร้างปัญหานี้ขึ้นมามันเหมือนเป็นเรื่องของวัดกับเรื่องของ ของปู่ในอดีตการอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วกลายเป็นว่าพอเขามาเป็นทายาทเขาต้องมารับผิดชอบเรื่องนี้แล้วก็ในมุมหนึ่งเขาก็ตกเป็นจำเลยของสังคมนั่นแหละสังคมก็มองอยากเอาเงินอยากเอาที่ดินวัดเหรอทำไมไม่คืนปุ๊บเงินบริจาคอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าเขาก็โดนหนักไปก็สงสารเขาในมุมนี้นะแต่แท้จริงหนูไม่รู้ก็ต้องไป ก็ต้องไปดูว่ายังมีที่มุบมิบซุกซ่อนหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ดีไปเขาก็เคลียร์ในส่วนของเขา
เดี๋ยวนะ เห็น มีการ
ค่ะ
โพสต์
ค่ะค่ะ
ในโซเชียลค่ะ
ค่ะ
ฟาดฟันกับเพจเพจหนึ่ง
กับใครพูดเลยพูดได้เลยพูดเลยอนุตอบให้พูดได้เลย
อาจารย์คนอยู่
อาจารย์อาจารย์
อ่ะอาจารย์ประวินอ่ะอาจารย์ประวินเขาตั้งคำถามกับหนู
ค่ะ
เอาหนูไปแขวนนั่นแหละไอ้เรื่องที่มันมีรายได้จากเพจใช่ไหมคะมีรายได้จากเพจแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเออหนูแบบสร้างความเกลียดชังบูลลี่เกี่ยวกับเรื่องของสงครามอะไรอย่างนี้เพื่อยอด
ค่ะ
engage จริงๆไม่ใช่นะหนูย้ำเลยว่าหนูโฟกัสประเด็นเรื่องที่หนูด่าอีวุ้นเส้นกับอีมาลี
ค่ะ อ่า
สองประเด็นนี้หนูขอบคุณมันที่หนูด่ามันแล้วมันทำให้หนูว่ามีมีมีเอน engage เพจมีรายได้จากเพจซึ่งปกติหนูมีรายได้อยู่แล้วและเพจหนูว่าทำคอนเทนต์หลากหลายมากไม่ใช่แค่เรื่องนี้ที่หนูบอกว่าเป็นเรื่องตลกปกฮาก็คือเพจหนูว่าทำแบบนี้จริงๆแต่หนูไม่ได้บอกว่าหนูเอาเรื่องสงครามมาทำเป็นเรื่องตลกปกฮาแล้วก็ในหลายๆส่วนนะหนูไม่ใช่ว่า hate speech แบบมั่วซั่วนะคะถ้าใครตามหนูในช่วงที่มันมีการประทงปะทะเนี่ยหนูทั้งช่วยรายงานข่าวในในส่วนที่หนูรู้สึกว่าประชาชนควรรับรู้และมันเป็นประโยชน์ support ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ไปชายแดนหนูไม่ได้มีส่วนในการที่โพสต์แล้วเป็นการที่ไปสงครามเกิดเพราะหนู
ค่ะ
คนสูญเสียเพราะโพสต์ของหนูไม่ใช่นะคะอันนี้ก็ต้องแยกก่อนแล้วหนูก็รู้สึกว่ามันมีมุมที่หนูอยากชี้แจงก็แล้วกันหนูก็รู้สึกว่าชี้แจงเพราะว่าอย่างของเขาเองช่องทางเขามันก็คนก็ตามเขาเยอะเหมือนกันน่ะหนูก็ต้องชี้แจงในมุมหนูว่าหนูมองยังไงหนูคิดยังไงหนูถึงกล้าโพสต์อันนี้ลงมาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
หนูก็พยายาม scope โฟกัสแค่เรื่องของอีวุ้นเส้นกับอีมาลีแล้วนะแต่เขาก็ยังลากไปนะเขาเป็นนักวิชาการเนาะเขาก็สามารถที่จะเขียนอะไรได้ในมุมมองของเขาก็ไม่เป็นไรค่ะก็ก็เขาก็มีสิทธิ์ที่จะที่จะพูดถึงหนูได้หนูก็มีสิทธิ์ที่จะตอบโต้ได้
มันมีประเด็นที่คุณแพรรี่บอกว่า
อืม
อยู่ทางโน้นสบายแต่คนที่อยู่ที่เนี่ยมีคดีติดตัว
อ่ะคุณลองไปดูคุณลองไปดูพฤติการของเขาก่อนหน้านี้ก็แล้วกันหนูไม่ได้ไม่ได้หนูไม่ได้มุ่งไปที่เขาแล้วกันแต่ไปดูก่อนไอ้ที่ชอบยุยุอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วบางที fake news ต้องยอมรับว่ามันมีจริงนะครับบางที fake news อาจเขาอาจจะไม่ใช่คนปล่อย fake news แต่บางทีเขามีกลุ่มอะไรขึ้นมาแบบเนี้ยแล้วมันมีคนเข้าไปคอมเมนต์อะไรลักษณะที่มันเป็นมันเป็น hate speech อ่ะซึ่งมันก็มีเหมือนกันน่ะโดยกลุ่มที่เขาตั้งขึ้นน่ะหนูก็แค่ตั้งคำถามเนาะเพราะว่าในฐานะที่เขาก็ตั้งคำถามหนูเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วหนูก็เห็นไอ้สิ่งที่เขาทำก่อนหน้านี้เขาก็เป็น ไม่ได้จะคิดว่ามีส่วนหรืออะไรบางอย่างเหมือนกันนั่นแหละมันก็พอๆกันนั่นแหละ แล้วเขาเวลาเขาด่าใครเขาก็ด่าฉ่ำเหมือนกันนะ
อ่า
ถ้าใครเห็นต่างจากเขาเนี่ยฉ่ำเลยแล้วเหมือนกันด่าฉ่ำมาก
เขาก็ไม่ได้
พอๆกันนั่นแหละกระเทยอะ กระเทยก็คือกระเทย
อยากฝากบอกอะไรเขาไหมคะถ้าเขาดูข่าว
ไม่ไม่อยากบอกค่ะก็ตามที่ให้สัมภาษณ์เลยก็แล้วกันเพราะว่าหนูว่าไม่ได้มีอะไรกับเขาแต่หนูว่าโพสต์หนูมักจะมีปัญหากับเขาในการที่เขาจะเอาหนูไปแขวนแบบนี้แล้วหนูก็ถามอยากถามเขาเหมือนกันว่าอ๋อที่มึงเอาโพสต์กูไปแขวนเนี่ยมึงก็ได้ engage จากกูเหมือนกันใช่ไหม เออเพราะว่าคนอื่นก็ด่าวุ้นเส้นเยอะแยะมากมายเหมือนกันคนก็ด่าแต่มึงเลือกจะแขวนแต่กูแขวนกูตั้งแต่เป็นพระ
ค่ะ ค่ะ
บอกกูเป็นพระเล่นโซเชียลก็แขวนกูหาว่าไม่ทำกิจของสงฆ์ในมุมหนึ่งตัวเองก็จะเป็น
ค่ะ
liberal แต่ในมุมหนึ่งตัวเองก็เอาหลักคิดแบบ conservative
ค่ะ
เออมาแบบยุ้มยิ้มไม่ต้องเป็นพระต้องมีปฏิบัติอะไรอย่างนี้อย่างนี้เอาไม่เป็นไรตอนนั้นจบกันไปแล้วก็คิดว่าเงียบอ่ะมาแล้วเรื่องปีชง
ค่ะ
ก็เอาอีกแล้วเรื่องปีชงก็มาอีกแล้วหนูก็อธิบายไปว่าโอเคเคารพความเชื่อเรื่องปีชงอ่ะเคารพแต่มันมันมีอะไรหลายอย่างที่คนไทยไม่รู้เช่นเรื่องชงร่วมชงอะไรที่คนโดนหลอกให้ไปเสียเงินน่ะ
ค่ะ
หนูก็ต้องอธิบายไปอันล่าสุดก็มาอันเนี้ยมาอันเนี้ยอันล่าสุดเนี้ยอืม
เขาบอกว่าโซเชียลบอกว่ามวยถูกคู่ค่ะ
หนูไม่ได้อยากเป็นมวยกับเขาหนูไม่ได้เป็นคนเริ่มจะ
ค่ะ
จะเป็นเป็นมวยอะไรก็อ่ะถ้าเขาพาดพิงหนูใช้สิทธิ์อย่างนี้ก็แล้วกันว่าหนูไม่ได้เป็นคนเริ่มอ่ะเขาพาดพิงถึงหนูหนูก็ต้องชี้แจงไปในส่วนที่หนูรู้สึกว่าต้องปกป้องตัวเอง
ค่ะ
ส่วนคนในสังคมจะมองยังไงปล่อยให้คนในสังคมแสดงความความคิดความเห็นไปเถอะค่ะคนชอบคนชมมี
ค่ะ
คนรักคนเกลียดมี
ขอย้อนอีกอีกหนึ่งประเด็นค่ะเมื่อวานเขาเข้าให้
ค่ะ
ข้อมูลที่กองปราบได้ฟังรู้สึกมีอะไรบ้างไหม
อันนี้ต้องไปถามอาจารย์ติน
ค่ะ
เพราะว่าเขาไปกองปราบผู้แม่เขามีการขอโทษขอโทษอะไรอาจารย์ตินนะไม่รู้แหละขอโทษไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ตินก็เลยเมื่อคืนถ้าใครดูที่อาจารย์ตินกับพี่พุทธาภิวันเนาะเขาอันนี้กันอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ตินกับคุณพุทธาภิวันเขาเขาขึ้นไลฟ์ด้วยกันอาจารย์ตินบอกมาขอโทษฉันทำไมเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับฉันแล้วก็
ค่ะ
อย่าพยายามทำเรื่องนี้ให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะมันเป็นเรื่องที่คนตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับตัวคุณเกี่ยวกับเรื่องเงินบริจาคหรืออะไร
ค่ะ ค่ะ
อะไรที่มันเป็นเงินของประชาชนถ้าคุณจะชี้แจงหรือถ้ามันมีส่วนไหนที่คุณรู้สึกว่าคุณควรจะขอโทษประชาชนหรือคนที่บริจาคเงินให้คุณเพราะคุณทำให้มันเกิดความเคลือบแคลงสงสัยคุณไปขอโทษประชาชนหรือไปหรือไม่ต้องขอโทษก็ได้ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ผิดคุณไปชี้แจงกับประชาชนดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอันนึงอีกอันนึงที่หนูรู้สึกว่าเออมันก็ชัดเจนในการที่เขายืนยันก็คือเขาบอกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ให้หลวงพ่อหมด อันนี้คือการยืนยันฉะนั้นถ้าถ้ายืนยันแบบนี้ซึ่งมันไม่ตรงกับสิ่งที่วัดหรือหลวงพ่อออกมาพูดว่า
ค่ะ
ยอดรับบริจาคกับยอดโอนเข้าวัดมันมีการทอนหรือมันไม่ครบ
ค่ะ
ในส่วนไหนยังไงที่มันตกหล่นไปที่ก่อนหน้านี้นะคะที่ทางวัดเขาอ้างว่ามันขาดไปห้าล้านหรือว่าอะไรนะมันคือมันไม่ตรงกันแล้วนะเพราะว่าคนนึงบอกว่าให้ทุกบาททุกสตางค์แต่ข้อมูลทางวัดชี้แจงว่าขาดตกไปห้าล้านกว่าบาทเนี่ยต้องสรุปใครพูดจริงใครพูดเท็จต้องไปสืบกัน
ตอนนี้ต้องมีใครสักคน
สักคนที่พูดไม่ตรงแน่นอนหรืออาจจะเข้าถ้ามองแบบแบบ เป็นธรรมหน่อยหรือคาดเคลื่อนกันคุณก็
ค่ะ
ไปนั่งแถลงข่าวด้วยกันเลยดีกว่าไหมหนูว่าเออก็หลวงพ่อท่านก็เมตตานะหลวงพ่อท่านก็บอกว่าพร้อมที่จะให้มานั่งแถลงข่าวด้วยกันมาพูดด้วยกันไหมบีอะไรอย่างเงี้ยหลวงพ่อมาไหมลูกอะไรอย่างเงี้ยหลวงพ่อท่านก็ยังเมตตาอยู่
ค่ะ อ๋อ
นั่งโต๊ะเดียวกันแล้วคุยกันเลยค่ะให้สื่อถามทีละคนเลย
ค่ะ
แต่ถ้าแย้งกันแย้งกันกันตรงนั้นไปเลยดีกว่าใครมีหลักฐานมากกว่าก็หรือว่าคนนั้นก็จะบริสุทธิ์
โอเคได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณพ่อนะรู้